จริงๆนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
เราไม่ด่า ไม่มีวัน
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
พี่ดอกเห็ด แล้วมึงก็จะเป็นแฟนกูทำหาอะไรวะเนี่ย มึงรู้ว่าเลยนะถึงใครจะมองกูว่ากูเป็นตัวตลกแต่กูก็อยากได้ผู้หญิงเนี่ยที่ตัวกับใจอยู่ที่เดียวกันนี่ใจก็ไม่ได้ตัวก็ไม่ให้ นี่อีเตอร์ มึงแอบปะเนี่ยถามจริง มึงทำเป็นหวงตัว นี่ทำไปเลยนะถ้ากูมีแฟนใหม่นะกูจัดไปเลยแบบแรงๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้ กูถามมึงตรงๆเลยนะ มึงจะผ่านเวลากูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงรักใครชอบใครก็ไปอยู่กับเขานู่นโอ้ยเห็ดเพาะ ถ้าจะด่าเขาคงด่าประมาณนั้นแต่นี่เราไม่ได้ด่านะ คือ สมมุติอะ